สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ HUB THINGS ก็ จะมานะครับ คุยสนุกสนานนะครับผ่อนคลายในบรรยากาศ นะครับกลางคืนนะครับ เปลี่ยน รูปแบบเปลี่ยนอรรถรสกันบ้างนะครับเพื่อจะไม่ ให้น่าเบื่อนะครับแล้วก็ ฟังไปอาจจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่จะไปใช้ ในชีวิตประจำวันนะครับของท่าน นะครับหลายๆท่านหลายๆคนนะครับ คลิปนี้นะครับ HUB THINGS อาจจะมา แปลก ไปหน่อยนะครับ ด้วย Lottery นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่คิดจะทำคลิปประมาณนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับเพราะว่าก็มีหลายครั้งที่ผ่านมานะครับที่ทางแอดมินเนี่ยได้ซื้อนะครับหวยรัฐบาลนะครับ หรือที่เรียกว่า Lottery นั่นเอง นะครับก็ถูกหวยมานะครับ ครั้งนี้ครั้งที่2แล้วนะครับ แล้วก็ได้เฉียดรางวัลที่1นะครับ พลาดไป แต้ม1 2แต้มนะครับอยู่เป็นประจำนะครับตลอด นะครับ แล้วก็ได้ถูกหวย ก่อนหน้านี้นะครับ ไปแล้ว1ครั้งนะครับ และครั้งที่ผ่านมาล่าสุดก่อนจะมาถูกครั้งนี้นะครับก็พลาดรางวัลที่1ไปนะครับ แต้ม2แต้มนะครับ คลิปนี้นะครับทาง แอดมินเนี่ย ไม่ได้ มาสนับสนุนให้ท่านผู้ชมเนี่ย ซื้อหวยหรือทุ่มเทกับหวยหรือเล่นการพนันขันต่อแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นคลิปที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้กำลังใจ ในทุกๆท่านนะครับที่ได้แวะเข้ามาชมคลิปนี้ แล้วก็ให้กำลังใจแฟนคลับ และก็ทุกๆท่านที่เวลา ประสบปัญหา ในหลายๆเรื่องนะครับ ที่เราอาจจะท้อแท้ ขาดความมั่นใจนะครับ โดนคำ สบประมาทนะครับ ก็เลยตั้งใจจะทำคลิปนี้ขึ้นมาซึ่งการถูก Lottery ในครั้งก่อนผมก็เคยคิดว่าจะทำอยู่แต่ว่าเอ๊ะ ยังไม่จำเป็นนะครับก็เลยตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ เกือบ10ปีนะครับประมาณ 6-7 ปีที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ กู้หนี้ยืมสินนะครับเพื่อที่จะมา ตั้งโรงงานนะครับ ตั้งกิจการนะครับก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายในตอนนั้นนะครับ ด้วย การกู้หนี้ยืมสินเล็กๆค่อยๆขยับขยายนะครับแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะเล่าเรื่องให้ฟังที่ มันมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับหวยนะครับเผื่อท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะไป นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันหรืออาจจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้หลายๆท่านนะครับ ด้วยความอยากก้าวหน้าทางอาชีพนะครับอยากให้โรงงานโตเร็วเราอยากเป็นเศรษฐีคือพูดง่ายๆเป็นมหาเศรษฐี นะครับผมก็ได้ไปติดต่อนะครับ สินแสท่านหนึ่ง นะครับ ท่านมาให้ความรู้นะครับ แล้วก็ได้กำหนดค่าเสียเวลาไปนะครับค่าความรู้ไปอะไรก็ตามที่ เราตกลงกันนะครับ ท่านก็ได้พยากรณ์ไว้ว่า คุณไม่มีวันถูกหวยหรอก เพราะคุณไม่สามารถซื้อหวยได้ หนึ่งคุณไม่มีดวงทางด้านนี้ นะครับ ผมก็เลยคิดในใจว่า ถ้าครั้งหนึ่ง เราถูกหวยขึ้นมา คำสบประมาท เหล่านี้ก็จะหายไป นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ ผมก็พยายามคุ้นคิดและผมก็พยายามอยากจะรู้และอยากจะลองนะครับ ซึ่ง ในตอนนั้น ผมไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้เลยนอกจากสินแสท่านนี้นะครับ ท่านเคยเป็นอดีตนะครับที่ปรึกษานะครับ ของ อดีตนายกท่านหนึ่งนะครับแล้วก็จะไม่กล่าวถึงไม่ก้าวล่วงไปนะครับไม่ไปยุ่ง เรื่องการเมืองเราเอาเรื่องของตัวเราก็พอนะครับ แล้วก็ท่านเคยไปดูงานนะครับไปเป็นที่ปรึกษาให้กับ นะครับคนใหญ่คนโตที่ลงทุนระดับมหาศาลระดับเมกะโปรเจกต์ทั้งนั้นนะครับ หลักเงินมหาศาลนะครับตั้งแต่ ระดับแถวหน้าของเมืองไทยนะครับโครงการใหญ่ลงมานะครับส่วนของผมนี่มันก็จ้อยล่อยมากนะครับ ท่านก็ได้ว่า ปีชงก็เยอะชนก็เยอะ ดวงที่จะ ทำมาค้าขายมีเงินมีทองก็จะมีอุปสรรคแม้แต่การซื้อหวยจะไม่มีโอกาส ที่จะถูกเลย นะครับ คุณจะซื้อหวยไม่มีวันถูก แล้วก็ ไม่ สามารถ ที่จะ ไปในทางนี้ได้นะครับ แล้วผมก็มาเจอ หลายๆท่านที่เป็นหมอดู หรือ หลายๆท่านที่เป็นที่ปรึกษานะครับที่ผมอาจจะไปปรึกษาเฉพาะกิจนะครับ หลายๆท่านแทบทั้งหมดก็จะบอกว่าผมจะไม่มีดวงเรื่องหวย หรือเรื่อง การเสี่ยงโชคนะครับ ผมก็ฟังและผมก็เก็บไว้นะครับ แต่ในจิตใต้สำนึก ที่ผมคิดนะครับ ผมคิดที่ผมกระทำผมคิดว่า ผมจะสามารถถูกหวยได้ สามารถทำได้ ผมมีความเชื่อมั่นว่า ถ้าผมจะซื้อ สักวันหนึ่งหวยจะนำโชคมาให้ผม และผมจะ ทำให้เห็นว่า บางครั้ง การที่เราตัดสินใจทำอะไรลงไป ถ้าเป็นสิ่งที่ดีงาม แล้วเราเชื่อมั่นในตัวเราเอง แม้คนอื่น จะมองเรายังไง จะปรามเรายังไง นะครับ จะพูดให้เราขาดกำลังใจขนาดไหน แต่ถ้าจิตใต้สำนึกของเรา มันบอกว่า เราทำได้ เราสามารถทำได้และเราสามารถทำได้ดีด้วย เพราะเราเชื่อในตัวเอง เราศรัทธาในสิ่งที่เราทำและสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ สิ่งพวกนี้ที่เราคิดที่เราวาดไว้ มันจะสามารถเกิดขึ้นได้ โดยที่บางครั้งเราจะรู้สึกว่า มันอัศจรรย์มากนะครับ การที่ผมซื้อหวยเนี่ย หนึ่ง ผมคิดว่า อย่างน้อยเลย ผมได้ทำบุญอยู่แล้วนะครับ ได้ทำบุญอยู่แล้ว นะครับรัฐบาลอาจจะไป นะครับช่วยหน่วยงานไหนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าการทำอะไรสักอย่างนะครับสมมุติว่าเราจะ ทำการค้าขายเราจะสร้าง การค้าเราจะติดต่อธุรกิจหรือเราจะเรียนหรือเราจะทำอะไร ถ้าเราคิดแล้วว่าสิ่งนั้นมันดีมันเกิดประโยชน์กับเรา เกิดประโยชน์กับครอบครัวเรา มันให้ ประโยชน์กับคนรอบข้าง นะครับและแม้จะมีคนห้ามคนปราม สักเท่าไหร่คนที่พูดบั่นทอนสักเท่าไหร่ ต่อให้คนคนนั้น เขาจะมี สถานะทางสังคม ขนาดไหน นะครับ แต่ถ้าเราคิดแล้วว่าสิ่งนั้นมันถูกต้อง มันดีงามนะครับ แล้วมันทำให้เราเจริญครอบครัวเจริญนะครับสามารถช่วย นะครับคนในสังคมได้ นะครับถ้าสิ่งนั้นเราทำและเราเชื่อมั่น เราจะมีวันที่ประสบความสำเร็จและเราก็ทำได้นะครับก็เหมือนที่ผมยกตัวอย่างเรื่องหวยนะครับ ที่มีคนทักผมมามากมากต่อมากจริงๆนะครับแม้แต่สินแสระดับ นะครับ ที่มีชื่อเสียงและก็เป็นอดีตที่ปรึกษาของ นักธุรกิจ ที่ชั้นเป็นชนชั้นนำนะครับ ที่มีอาณาจักรการค้าที่มหาศาลนะครับ ที่เคยพูดกับผมไว้ แต่ในเรื่องของการปรับ นะครับ การ ปรับ สถานที่ประกอบการการทำอะไรผมก็ฟังนะครับ อันไหนที่มันดีที่เป็นเกิดประโยชน์ เราก็นำมาปรับใช้ แต่บางอย่าง นะครับ ผมได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งของเจ้าสัวท่านหนึ่งนะครับ ท่าน เป็น นะครับ สร้างอาณาจักรที่ค้าขายสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ อันดับต้นๆของเมืองไทย ท่านก็ได้กล่าวถึง บางอย่าง บางครั้งที่เราทำงานอะไรสักอย่างที่เราต้องการประสบความสำเร็จ งานนั้นสำคัญนะครับ บางทีเราไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องงานวิจัย ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่อง เงินทุน ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องอนาคต ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องอดีต นะครับ แต่ให้เรา ใช้จิตใต้สำนึกหรือวิจารณญาณที่เรามีเนี่ย หรือถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือเซนส์ที่เรามีเนี่ย ว่าเราจะทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ ทำสิ่งนั้นได้เจริญ ทำสิ่งนั้นได้ เกินที่เราคาดหวัง นะครับ จิตใต้สำนึกของคนเราหรือเขาเรียกว่าความเชื่อมั่นความศรัทธาในตัวเองเนี่ย นะครับ ถ้าเรายิ่งมีมาก มันจะสร้างสรรค์และก่อประโยชน์ให้เราอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เขาประสบความสำเร็จ หรือคนที่ร่ำรวยมีเงินมือทอง หรือคนที่ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ ที่ไม่ใช่ตัวเงิน ไม่ใช่ตัวเงิน นะครับ ไม่ใช่ความมั่งคั่งร่ำรวยที่เขา ทำอะไรแล้วเขาประสบความสำเร็จนะครับ เขาจะมีความเชื่อ ในตัวเอง รักและศรัทธาในตัวเองนะครับ ในสิ่งที่ถูกต้อง และในสิ่งที่ดีงามนะครับ ก็เหมือนผมยกตัวอย่างเรื่องหวยนะครับ 3 ใบนี้ ซึ่งผมก็ถูกมาก่อน นะครับ มาแล้วนะครับ แล้วก็เฉียดรางวัลที่ 1 มาหลายรอบ และผมก็เชื่อว่า ครั้งนี้ ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ที่ผมจะถูกหวย นะครับ ผมสามารถคิดว่าความรู้สึกผมคิดว่า น่าจะมีการถูกหวยอีกแน่นอน นะครับ เพราะความรู้สึก และเซนส์ในส่วนลึกมันบอกว่า ถ้าเราเชื่อ นะครับ เราทำในสิ่งใด เราจะสามารถ ทำนะครับ และเชื่อ ซึ่งจะสร้างสรรค์สิ่งนั้นออกมาได้นะครับหนึ่งไม่ว่าท่านจะประกอบธุรกิจ ไม่ว่าจะเรียนนะครับ ไม่สอบว่าจะสอบเข้ามหาลัยนะอาจจะในเมืองไทยหรือนอกเมืองไทยนะครับ หรือท่านจะทำอะไรก็ตามแต่นะครับ หากท่านเชื่อมั่นในตัวท่านเอง นะครับ เชื่อมั่นในสิ่งที่ ตัวเรากระทำนะครับ และเชื่อในสิ่งที่ดีงามนะครับ สิ่งนั้น มันจะอยู่ กับเรานะครับ และจะอยู่กับคนที่เชื่อจริงๆนะครับ ก็เหมือนผมยกตัวอย่างเรื่องหวย มาให้ชมกันนะครับ ซึ่งครั้งนี้ ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมถูกหวยนะครับ และคงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่นอนนะครับ แล้วก็ นะครับ ผมก็ ขอบคุณสำหรับท่านใดที่ ฟังคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วได้ข้อคิดดีๆไปนะครับ จริงๆแล้วผมก็อยากจะพูดหลายๆเรื่องนะครับ เอาไว้ผมก็จะทยอยทยอยนะครับ ทำมาทีละคลิปทีละคลิปที่มันเกิดประโยชน์ นะครับ เกิดประโยชน์และสร้างสรรค์จริงๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในยามที่ท้อแท้นะครับ ในยามที่สิ้นหวัง นะครับ ยิ่งภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ ยิ่งภาวะการเงินอย่างนี้นะครับ โรคระบาดอย่างนี้นะครับ หลายๆปัจจัยนะครับ สิ่งที่จะยืนหยัด และยังอยู่กับท่านนะครับ แล้วก็ จะทำให้คุณภาพชีวิตท่านดีขึ้นก็คือ 1 ความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ ความศรัทธาในตัวเองนะครับ และที่สำคัญที่สุด คือศรัทธาตัวเองมากๆ ในสิ่งที่เราทำใน สิ่งที่เรารัก และสิ่งที่เกิดประโยชน์ นะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คือการลงมือทำนะครับ ทำให้เต็มที่ ทำให้มีความสุข แล้วก็มีความสุขกับมันนะครับ คิดแต่สิ่งดีๆ และทำสิ่งดีๆนะครับ แล้วสิ่งดีๆก็จะตามมาอีก มากมาย อย่างน่าอัศจรรย์เหมือนกับหวย 3 ใบนี้แหละครับ ผมรู้ผมตามหา ผมก็ตาม นะครับ ตามและ 229 เนี่ย 992 เนี่ย ปลายปีที่แล้วผมก็หานะครับ แต่ผมรู้ว่ายังไง 229 เนี่ยมันต้องมาแน่นอน แต่ผมไม่มีปัญญาหา เพราะหาไม่เจอนะครับ ไม่รู้ต้นฉบับมันไปอยู่ไหน นะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ผม พยายามยกตัวอย่างให้ท่านได้ชมว่า ในวันที่ท้อแท้นะครับ ขอให้ท่านจงเชื่อมั่น และก็ศรัทธาในตัวเองนะครับ และจะก้าวข้ามพ้นอุปสรรค ขวากหนามหรือวันที่เลวร้าย ได้นะครับ แล้วก็ จะผ่านพ้นไปเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ฟ้าหลังฝนงดงามเสมอนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ก็เหมือนกับหวย 3 ใบนี้ก็เหมือนเป็น lucky number นะครับ ที่ผมมาพูดให้ฟังมันอาจจะไม่ใช่รางวัลใหญ่นะครับ ไม่รางวัลใหญ่อะไร แต่มันก็ทำให้ผมได้รู้ว่า หากเราเชื่อมั่นในตัวเองนะครับคำที่คนสบประมาทไว้มากมายนะครับ จะไม่สามารถเป็นจริงได้ เพราะเราเท่านั้นที่ทำให้ทุกสิ่งเป็นจริงขึ้นมาได้นะครับ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามและรับชม ขอให้สิ่งดีๆนะครับ ก็อยู่กับทุกๆท่านนะครับที่รับชมนะครับ ในช่วงที่ภาวะวิกฤตแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เข้ามาประเดประดังนะครับ ในสิ่งที่เราดูข่าวแล้วเราก็หดหู่นะครับ ก็ขอให้สิ่งดีอยู่กับทุกท่านนะครับ แล้วก็อยู่กับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ก็คงจะพูดแบบภาษาฝรั่งว่า Have a good day นะครับ ขอให้เจอแต่วันดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทิ้งก็ทำมาเป็นพิเศษนะครับ ในช่วงเวลาค่ำคืนที่แสงไฟสลัวสลัวนะครับ ก็งามอีกแบบหนึ่งสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ